จังหวัดสงขลาของเราค่ะก็ได้มีการลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์การจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนค่ะโดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานายอำพลพงษ์สุวรรณก็ได้ลงพื้นที่ไปยังห้างบิ๊กซีเอ็กตร้าอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพร้อมด้วยนางสาวฉัตรสุดาชุมแสงพาณิชย์จังหวัดสงขลาและหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์การจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค ทั้งนี้ค่ะจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อค่ะไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะส่งผลให้จำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นทั่วประเทศอย่างรวดเร็วปรากฏว่ามีผู้ประกอบการร้านค้าหลายแห่งก็ได้มีการฉวยโอกาสค่ะกักตุนสินค้าและขึ้นราคาสินค้า ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจังหวัดสงขลาจึงออกประกาศคณะกรรมการส่วนจังหวัดด้วยราคาสินค้าและบริการเรื่องห้ามกักตุนสินค้าและฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าและบริการโดยให้ผู้ประกอบการร้านค้าและบริการติดป้ายแสดงราคาสินค้าหรือบริการที่จำหน่ายให้ชัดเจนตามประกาศของคณะกรรมการกลางและหากพบว่ามีการจำหน่ายสินค้าเกินราคาหรือสูงกว่าเกินสมควรค่ะ ทำให้เกิดความปั่นป่วนซึ่งสินค้าซึ่งราคาสินค้าและบริการนะคะรวมถึงฉวยโอกาสกักตุนหรือปฏิเสธการจำหน่ายหากฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ทั้งนี้ค่ะต้องมีการปิดป้ายราคาแสดงราคาจำหน่ายหรือไม่ตรงกับป้ายราคาที่แสดงไว้ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทตามพระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าและบริการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ทั้งนี้ค่ะหากประชาชนไม่ได้รับความเป็นธรรมในการซื้อสินค้าและบริการหรือฉวยโอกาสนะคะก็สามารถแจ้งได้ค่ะที่สายด่วนกรมการค้าภายในหมายเลขหมายเลขนะคะหนึ่งห้าหกเก้าหรือสำนักงานคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการจังหวัดสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลาหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เพื่อที่จะได้ตรวจสอบและดำเนิน การนะคะตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดต่อไปค่ะ